คำว่าจาตุรงคสันนิบาตหมายถึงการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเวรุวันมหาวิหาร แคว้นมคธ ในวันเพ็ญเดือนสามหรือวันมาฆบูชานั่นเอง ซึ่งเป็นวันที่มีการรวมตัวกันของพระสงฆ์ที่มหัศจรรย์และสมบูรณ์ที่สุด องค์ประกอบทั้งสี่ที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ลองมาฟังกันครับ องค์ที่หนึ่งคือการที่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันยี่สิบห้า รูปรูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย พวกท่านเดินทางมาจากต่างที่ต่างทิศด้วยแรงแห่งศรัทธา องค์ที่สองคือพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรมชั้นสูงสุดและเป็นผู้ทรงอภิญญาหก องค์ที่สามคือพระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หมายถึงพระพุทธเจ้าทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง องค์ที่สี่คือการประชุมนี้เกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งเป็นวันมาฆบูชา เมื่อองค์ประกอบครบถ้วนเช่นนี้แล้ว พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมเทศนาสำคัญอันเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา นั่นคือ โอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์นี้ได้สรุปหลักการสำคัญไว้สามประการสั้นๆ แต่มีความหมายครอบคลุม นั่นคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส การรวมตัวครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการมาพบปะกัน แต่เป็นวาระแห่งการประกาศหลักการสำคัญเพื่อการเผยแผ่พระศาสนา นี่คือความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของวันมาฆบูชา ที่เราชาวพุทธควรน้อมรำลึกและน้อมนำเอาหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณที่ติดตาม